เลือกคบเพื่อน 4 ประเภทนี้เพื่อทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นนะ ก่อนไปฟังอย่าลืมแท็กเพื่อนที่เราหวังดี ให้มาฟังคลิปนี้ไปพร้อมๆกับเราด้วยนะ 1. เพื่อนดีมีอุปการะ คือสามารถเป็นที่พึ่งให้กับเราได้ และคอยช่วยเหลือเราเวลาที่เรามีความทุกข์ เวลามีภัยก็คอยคุ้มครองป้องกันไม่หนีหายไปไหนนะ 2. เพื่อนร่วมสุขร่วมทุกข์ คือมีความสนิทสนมกันเหมือนญาติ มีความเข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกัน และก็คอยช่วยเหลือเราเวลาที่เราตกทุกข์ได้ยากไม่ละทิ้งไปไหน 3. เพื่อนที่คอยแนะประโยชน์ คือแนะนำเราในทางที่ดี พาเราทำแต่ความดี และก็ห้ามเราเวลาที่เราเนี่ยพลาดพลั้งไปทำความชั่วนะ และ 4. เพื่อนที่มีความรักใคร่ คือเวลาที่เรามีความทุกข์ก็จะเข้ามาช่วยเหลือในทุกๆด้านนะคอยให้กำลังใจปลอบโยนเรา และคอยแก้ต่างให้กับเราเวลาที่มีคนมากล่าวหาใส่ร้ายเราในทางเสียหายหายนะ ฝากไว้นะ เพื่อนแท้ไม่ได้หวังอะไรจากเรามากมาย หวังเพียงสิ่งเดียวจากเรา นั่นคือหวังดี ฝากกดไลค์และแชร์คลิปนี้ไปให้กับเพื่อนๆของเราด้วยนะ เจริญพร